คนที่หน้ามันๆเราจะใช้สีที่เป็นตลับ สีตลับนะคะ สีตลับเป็นเป็นสีที่ เป็นตัวหลักของการสักเลยนะคะ สีตลับคือสี อ่าที่เป็นแบบ เนื้ออ่าเนื้อเรียกว่าอะไรข้นเข้มข้นนะคะสีตลับคือเป็นเนื้อเข้มข้นเลยนะคะ
โอเค
มันจะเป็นน้ำน้ำเป็นครีมครีมเข้มข้นคือสีตลับสำหรับคนหน้ามันสเตียรอยด์ลิ่มเลือดเบาหวานอะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะใช้ของอัลฟาเป็นสีตลับ ถ้าเป็นสีน้ำนะคะ เป็นสีน้ำขวดๆนะคะ สีน้ำขวดขวด สีน้ำขวดขวดนะคะ อย่างนี้นะคะ สักลายเส้นได้ไหมได้ค่ะ สีน้ำตัวนี้สักลายเส้นได้ แต่ ต้องบอกว่าแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรสัก บางคนใช้เอาสีเนี้ยไปสักลายเส้นก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณเอาใบมีดอ่าใบมีดสมมติว่าอ่านะสมมติ อธิบายเรื่องเรื่องของใบมีดสมมติว่าใบมีด หลับตานะคะเอาใบมีดนะคะเอาใบมีดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง เอาใบมีดอย่างนี้นะคะ ไปใช้แตะน้ำแล้วไปกรีดที่คิ้ว ไม่ติดค่ะ เพราะมันมีความเป็นน้ำมันไม่ติดใบมีด ฉะนั้นแล้วจะบอกให้ว่าถ้าคุณจะเอาสีน้ำสักลายเส้นให้ใช้เครื่องดูดสี ถ้าจะเอา อ่า ไหนเมื่อกี้ ถ้าจะเอาใบมีดสักให้ใช้
สีตลับ
สีตลับซึ่งจริงๆคือ pigment ตัวเดียวกัน นี่คือ pigment ตัวเดียวกันนะคะ มีช่างงงกับเรื่องของการใช้สีเยอะมาก อาจารย์ขาตอนนี้เขามีสีน้ำนะคะ ยี่ห้อนู่นนี่นั่น เอาไว้สักลายเส้น สีน้ำอ่ะมันต้องสักลายเส้นได้ แต่ไม่ใช่เอามีดมาสักสีน้ำเข้าไปสักลายเส้น มันจะติดยาก เพราะใบมีดมันนำพาน้ำได้ไหม ยาก เนี่ยใบมีดตัวนี้น่ะจะนำพาน้ำเนี่ยยากมากนะคะ เดี๋ยวขอหมุนก่อน อ่ะ ใบมีดตัวนี้จะนำพาไปแตะแตะน้ำแล้วมามากรีดยาก มันจะไม่อุ้มน้ำ มันจะต้องใช้ครีมแบบนี้ถึงจะอุ้มน้ำได้ เพราะฉะนั้นการใช้ครีมหรือใช้น้ำสักขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ นะขอโทษนะขออนุญาตวางนิดนึงนะคะ อ่ะขออนุญาตวางนิดนึงนะอ่ะอันเนี้ยจะเหมาะใช้ตัวนี้อ่ะ ถ้าเป็นเครื่องสัก จะเหมาะใช้ตัวนี้อ่ะ เครื่องสักจะดูดน้ำได้ แต่ใบมีดจะแตะสีได้ เข้าใจแล้วนะคะ มีคนถามเรื่องนี้มาอาจารย์พยายามเก็บข้อมูลในข้อคำถามใน inbox นะคะ ว่าอะไรใช้กับอะไร อาจารย์ถึงมาสอนในวันนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อไปนะคะ อ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะคะอ่ะทีนี้อุปกรณ์ในการใช้งานนะคะ อาจารย์ก็จะใช้ดินสอ ดินสอเราจะมีอยู่สามอย่างดินสอขาวมาเร็วดินสอขาวนะคะ ดินสอสีขาวสีดำแล้วก็สีแดง การทำลายเส้นใช้ได้สามตัวเพราะมีคนถามว่าอาจารย์เห็นอาจารย์ใส่สีดำ กระแดงขาวไม่เคยใช้เลยได้หมดค่ะ ดำแดงขาวใช้ได้หมดนะคะถ้าคุณจะใช้ใบมีดกรีดให้ใช้สีดำ กรีดตามสีดำ หรือสีขาวก็ได้ แต่ ใช้ดำหรือขาวก็ได้ ใช้ใบมีดกรีดเราใบมีดค่ะ อ่ะ อุปกรณ์ ถ้าใช้ดำกับขาวชื่อเป็นดินสอ นี่ดินสอนะ ใช้ใบมีดกรีดให้ใช้ดำกับขาว แต่ถ้าคุณจะใช้เครื่อง อ่ะ เราได้ดีสีขาว ถ้าคุณจะใช้เครื่องค่ะ ให้ใช้สีแดง เก็ตไหม ถ้าจะใช้เครื่องให้สีแดง เพราะสีแดงมันจะลบไม่ออก แล้วเวลาเดินเดินเส้นเนี่ย มันจะลบบางครั้งมันถ้าสมมติว่าใช้ดินสอมันเดินช้า เสร็จแล้วสีดำๆของดินสอมันจะเลอะไปก่อน แต่ไอเนี้ยมันจะไม่ค่อยออกเนี่ยสมมติว่าเราเอาอย่างเงี้ย โทษทีนะคะ เนี่ย ลบไม่ออกเห็นไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวนี้มาล่ะ ดินสอดำลบออกเลย เห็นไหม แต่สีแดงยังยังอยู่ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะเอาใบมีดตัว สิบ ยู เครื่องอาจารย์ก็ใช้ตัว สิบ ยู นะคะ มีคนถามเรื่องใบมีด สิบ ยู มาเยอะ ใช้กับตัวปากกาแดงค่ะ ถ้าใบมีด สิบ ยู เห็นไหมอ่ะ อุปกรณ์การทำลายเส้นไม่ใช่แบบ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ บางคนถามใช้อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม อาจารย์บอกเอาเก่งอะใช้อะไรได้หมดแหละ แต่ถ้ายังเป็นเบสิกอยู่อะเริ่ม step หนึ่ง สอง สาม หรือขยับตามความเหมาะสมของอ่ะมีเงินเยอะก็ซื้อมันทุกอย่างอะไปลองดูถนัดกับมือ ถ้าไม่มีตังค์เยอะก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันถนัดกับตัวเองก็ว่ากันไปอ่ะทีนี้การทำงานนะคะ เหมือนเดิมค่ะ การที่คนหน้ามันให้ใช้สีที่เป็นครีมนะใช้ใบมีดเดินก็ได้ใช้เครื่องก็ได้แต่ต้องใช้สีครีมหมัก ถ้าใช้สีน้ำเดินด้วยเครื่อง สุดท้ายก็ต้องใช้สีครีมหมัก เพื่อให้เพื่ออะไรคะ เพื่อให้อะไรคะ ให้สีลงไปร่องแผลได้มากที่สุด อ่ะ ทีนี้คิ้วข้างไหนสูงคะ ข้างนี้สูง เห็นไหมคะ ข้างนี้ต่ำต้องตั้งฉากตรงหมด ไม่ใช่เบี้ยวอย่างนี้ หรือเป๋วอย่างนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้คือผิดเข้าใจไหมคะ หาความยาวของคิ้ว ใส่น้ำมา หาความยาวของคิ้วจะต้องตั้งฉาก ตั้งแนวตรง เส้นนี้ตรงยังไง เส้นนี้คู่ขนานต้องตรงแบบนั้นนะคะ น่ะ อย่าเฉไปเฉียงมาแล้วงงกับชี้บางคนก็บางคนก็เส้นเอาหกดันไปหกอย่างนี้ก็มี อันนี้คือผิดนะคะ ความยาวคิ้วถ้าหน้าเขากลมแบบเนี้ย หกก็โอเคแล้ว หกจุดสอง อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ ไม่เกิน หกจุดห้า อ่ะ ทีนี้มงกุฎคิ้วล่ะคะ จะทำลายเส้นมันก็สวยอยู่แล้วเนี่ย มงกุฎคิ้วเห็นไหมมงกุฎคิ้วจริงๆตรงอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ซึ่งมันตลกไหม มันกลายเป็นคิ้วโค้งเห็นไหมครึ่งหนึ่งมันถึงไม่ได้มันได้มันไม่ได้มาตรฐาน เราขยับไปนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขยับไปนิดนึง เป็นสามจุด แปด สามจุดแปดก็ได้ค่ะ ก็ตั้งตรงๆ เราขยับมงกุฎคิ้วเข้าไปเลยค่ะ เสร็จเห็นอยู่ว่าคิ้วเขาตกเนี่ยเห็นชัดๆเลย เสร็จปั๊บอ่ะ ทีนี้มามองเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไง ความสูงของ หัวตา หัวตาถึง หัวคิ้วสมมติหัวคิ้วอยู่ตรงนี้นี่ขนเยอะๆเยอะๆอยู่นี่ นี่คือหัวคิ้วมองชัดมาก หัวคิ้วอยู่ตรงนี้ หัวตาหัวคิ้วอยู่สองจุดหกมาทางนี้อ่ะ เนี่ยวัดจากจากขนตาเนี่ย ขนตาขึ้นไปจะต้องเป็นสาม หรือสามจุดหนึ่งก็ได้สามจุดสองก็ยังได้ สาม ต้องสูงกว่าไหมคะ
ต้องสูง สูงค่ะ
ต้องสูงกว่าหัวตา มงกุฎคิ้วคือส่วนที่สูงที่สุด เราก็ท่องเป็นแก้วนกขุนทองมาอยู่เนี่ย เพราะต้องสูงกว่าหัวตา ฉะนั้นแล้วคิ้วคนเนี้ย เราต้องเอาสูงกว่าในคิ้วเขาตกเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ไว้ เนี่ยเอาตรงนี้ต้องเดี๋ยวไม่ต้องถอนมาเลย คิ้วตรงเนี้ย จากมงกุฎมาหัวเนี่ยคือถอนคิ้วเขาไม่ได้ละ ไปวุ่นวายกับคิ้วเขาไม่ได้ ไปกันอะไรแต่แต่หางนี่สะบัดขึ้นได้ นะผลส่วนที่สูงสุดก็ค่อยๆโน้มลงค่ะ เห็นไหมคะไม่เอาตามเดิมนะคะ มาทางนี้ค่ะ ปาดสะบัดหางมันไปนิดนึง ดึงมาค่ะ ดึงมา อ่า อันนี้คือคิ้วลายเส้นนะคะ ให้อยู่ในเส้นคิ้วเขาค่ะ รู้จะไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้นะ คิ้วลายเส้นนะ จะไปเปลี่ยนแปลงของเขาไม่ได้เด้อ คิ้วลายเส้นจะบอกให้ ขึ้นมานิดหนึ่งได้ อ่ะเสร็จปุ๊บ หางคิ้วสะบัด คิ้วเขาเยอะแล้วรกมาก นะ เห็นการทำคิ้วอันเก่าอันใหม่ต่างกันไหมคะ คิ้วเก่าแอเรียมานี่ เห็นไหม เห็นไหม องศาขนคิ้วมานี่ แต่อันนี้มันจะตกไปนี่ อันนี้คิ้วใหม่ก็คือสร้างหางมันสะบัดขึ้น
อืม
แค่นี้ค่ะ อ่ะ เห็นไหมได้โครงคิ้วแล้ว โครงคิ้วลายเส้นจะใหญ่กว่าโครงคิ้วสไลด์ประมาณ สองถึงสาม มิล นะคะ
ติดตามนะ
เข้าใจตามนี้นะคะ ใบมีดมาค่ะ ส่งใบมีดมาเลย โครงคิ้วนะคะ ตัดขนย้อนแบบนี้เลยค่ะ ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะค่ะทำของเขาอยู่นะคะ ค่ะใช่ใช่
อืม กันค่ะ พอได้ทรงแล้วกันไว้เลย กันกันบล็อกไว้เลยค่ะ อ่า ดึงตึงๆค่ะ ดึงตึงเลยค่ะ ทีนี้ถ้าคนคิ้วเยอะๆรกๆตกๆอย่างเงี้ย ต้องบอกลูกค้าว่า พี่คะเวลาขนคิ้วมันเกิดขึ้นพี่ก็กรุณากันหรือถอนหน่อยนะคะ ถอนหางมันนะคะ ไอหัวไม่เท่าไหร่หรอก หัวไม่เป็นไร แต่ถอนหางมันหน่อยนะคะ ก็ว่ากันไป ทีนี้อย่างเงี้ย เราสักได้แค่สามมิตินะ เพราะมัน มันชันลงเห็นไหม ขนมันชันลง คุณจะไปหกมิติสเลอร์ไปทางนู้นไม่ได้เลย ต้องรู้ว่าหกกับสามมันต่างกันยังไง ดูตามขนคิ้วบางคนบอกอ้าลูกค้าจะมาสักหกมิติจะละเมอว่า หกมิติ คือถ้าหมายถึงว่าที่โรงเรียนเรานะไม่เกี่ยวกับที่อื่นนะ ที่อื่นเขาก็เรียกเรียกสามสามหกหกมั่วตัวกันไปแล้วแต่ใครจะเรียกอะไร คือแล้วแต่สถาบันนะจะเรียกอะไร ครูคนไหนจะเรียกกี่มิติก็ว่ากันไป แต่ของเราถ้า เส้นพนมลงข้างล่างตามหลัก ของที่เราทำเป็นวิชาการจริงๆอะนะคะตามหลักสูตรเราคือ ถ้าเส้นทะแยงลงข้างล่างเรียกสามถ้าเส้นชี้ขึ้นข้างบนอ่ะก็เรียกหกอืม ถ้าพนมหางถึงพนมเส้นถึงหูหางเขาเรียกหก ถ้าพนมเส้นลงไปข้างล่างเขาเรียกสามซึ่งแล้วแต่ที่ที่นี่เราเรียกสามมิติ ถ้าเส้นมันลงแบบนี้ นะฮะแล้วก็เราก็ลากมา นะคะลากมา เราก็จิกอีกทีนึงนะคะ เส้นของเส้น คิ้วของลายเส้นจะใหญ่กว่า จะใหญ่กว่าอะไรคะ กว่าคิ้วใหญ่กว่าสไลด์ใช่ คิ้วลายเส้นจะใหญ่กว่าสไลด์บอกเลยเห็นไหมความใหญ่กว่าใหญ่กว่าไหม แล้วคนคิ้วเขาเยอะจริงไหม เยอะจริง เพราะฉะนั้นคิ้วลายเส้นน่ะ จะใหญ่กว่าแล้วเห็นไหมฮะพนมกันจนสุดเลยขนาดเนี้ย คุณไปเปลี่ยนแปลงอะไรยากแล้ว คำว่าสามมิติคือสมจริงทำยังก็ได้ให้คลออิงไปของจริงให้ได้ ต้องอิงไปของของจริงให้ได้นะคะ อืม อิงไปของจริงให้ได้ เสร็จแล้วปั๊บมาที่ ปีกจมูกค่ะ ลายถ้าไปสไลด์อย่าทำใหญ่ขนาดนี้นะ สไลด์ต้องลดลงมาอีกสองมิล แต่เนี่ยมันเป็นลายเส้นนะคะ ลายเส้นที่มีความอ้วนนิดนึงเวลากรีดปุ๊บก็หดลง เพราะเราไม่ตีขอบไง ลายเส้นเราจะไม่ตีขอบคิ้ว มันจึง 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 เดี๋ยวอาจารย์โอนตังให้นะเปิ้ล มันจึงใช้ความกว้างเพราะเรากรีดปุ๊บมาแค่นี้เอง เราไม่ได้ไปตีขอบมันอย่างนี้ ถ้าตีขอบมันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเราตีขอบคิ้วอ่ะเออมันอีกเรื่องหนึ่ง สามจุดแปดหกไล่มาค่ะ หน้าผากเหลืออยู่น้อยหนึ่งต้องแวกออกจริงเนี่ยต้องเปิดโงเห้งหน้าสั้นอยู่แล้วยิ่งไปหน้าผากแคบๆอย่างเงี้ยแวกออกให้หมดเลย จริงๆแล้วต้องเป็นแบบนั้นอ่ะทีนี้ แล้วหน้าก็จะเปลี่ยนแล้ว cleansing เนี่ยสิว เกิดการทำความสะอาดหน้าไม่สะอาดจับดูได้เลยหมดเลยนะ ถ้าใช้ cleansing ฟิโอน่านะสวยเลยหน้า จะเปลี่ยนทันทีเลย อ่าไปที่ เจ็ดจุดหกนะคะ เจ็ดจุดหก หาง มงกุฎคิ้วไปที่ อ่า เจ็ดจุดหก เหมือนกัน หางกับมงกุฎความสูงเท่ากัน เจ็ดจุดหก นะคะ เจ็ดจุดหก แล้วก็ปั๊บไปที่ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดหก ลองดูนะคะ ได้ไหม เจ็ดจุดหก อันนี้ก็ เจ็ดจุดหก ขึ้นมาเจ็ดจุดหก วางไปดูสองครั้ง อ่ะเจ็ดจุดหก อ่ะลากไปหากันดูซิ เจ็ดจุดหกไล่มาทางนี้ค่ะ ดินสอเริ่มเส้นเนี่ยเวลาคนหน้ามันนะเขียนแป๊บนึงดินสอจะใจใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย เส้นใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย นี่คือหน้ามัน เพราะดินสอต้องมีสองอันเหลาให้มันคมๆ พอหน้ามันปุ๊บมันจะเบลนดินสอให้เส้นใหญ่ อ่ะมาดูนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งสองอย่างเลย ใช้มีดก็ได้ค่ะ ใช้เครื่องก็ได้ ได้หมด นะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ย มาอย่างนี้ อันนี้ก็ลากไปอย่างนี้ ให้ดูอยู่ในอยู่ใน curve ที่ควรจะอยู่ อ่ะ ทีนี้มาดูกันสิ พอเราวัดเสร็จแล้วปั๊บ เอาเท่ากันไหมอ่ะลุกขึ้นนั่งค่ะ เพราะว่าคิ้วข้างนี้เขาตัด คิ้วข้างนี้สูงเห็นไหม ดูขนเขาสูง เราจะทำให้ไม่ให้มันใกล้เคียงกัน แต่ไม่ให้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเห็นไหมว่าคิ้วข้างนี้สูงสูงกว่ากันประมาณโอ้หลายมิลอยู่ ตรงเนี้ยหลายมิลอยู่ เราก็ทำให้มันใกล้เคียงที่สุด เอามองมองเล็งดูสิคะ ยกตรงนี้ได้อีกไหม ยกข้างในขึ้นอีก หืม ยกข้างในขึ้นอีก เราดูนะคะ อันนี้คือลายเส้นนะ โอเคค่ะ โอเค นอนลงค่ะ ใกล้เคียงกันสุดๆแล้ว แตะนิดนึงค่ะ อืม ทีนี้อาจารย์บอกแล้วเมื่อเช้าเห็นไหมว่าคิ้วข้างไหนสูงทำข้างนั้นก่อน จำหรือยังทีเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยสิ่งที่เราอ่ะ คือเราลงมาปุ๊บ เราไม่ได้ตั้งสติเลย เราซัดทางที่เราคือสบายใจเอาเลย แต่บอกแล้วว่าข้างไหนเราไม่ถนัดให้ทำข้างนั้นลูก ข้างไหนที่ยากทำข้างนั้นเห็นไหม ขนคิ้วต้องตัด สี่ห้าเนี่ยค่ะ นี่คือการคัดลอกห้าจุด เสร็จแล้วเช็ดค่ะ เช็ดเลยนะคะ ใช้ ถ้าเราไม่เช็ด ถ้าอยากให้มันถี่ๆนี้ได้ไหมได้อะสมมติ โอ้ยมันห่างกันเกินอาจารย์หะกลัวมันจะหาย ล็อกมาอีกสองจุด เห็นไหมล็อกไปสองจุด ล็อกมาอีกข้างละสองจุด ล็อกมาอีกข้างละสองจุด มาร์กมาอีกข้างละสองจุด เนี่ยบนล่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ นี้ก็ได้ โอเคไหมคะ มันจะได้ไม่อะไรคะ ไม่หาย ถ้าอาจารย์ทำห้าจุดอาจารย์ก็โอเคแล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่ลก ลกตา เช็ดออกค่ะ เช็ดดินสอออกเลย เกะกะ เพราะถ้าถ้าถ้ายังมีดินสออยู่จะเป็นไงคะ จะวุ่นวายตามากเลยนะ ถ้ามีดินสออยู่รู้ป่ะ อืม เห็นเราเห็น mark มันไว้แล้วเนี่ย เราก็จะดูจาก mark มันละ ลายเส้นเราจะดูจาก mark มัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงคะ ฝึกบ่อยๆ การทำลายเส้นคือการฝึกบ่อยๆ ให้ชินให้ชำนาญ ไม่มีหรอกใครเรียนลายเส้นวันเดียวเป็นน่ะ
ไม่ไฟ
ในโลกใบนี้ไม่มีเลย
ไม่ดับไฟไฟไฟ
ปิดไฟเปิดไฟให้หน่อยค่ะ ลายเส้นต้องฝึกค่ะ ทรงคิ้วต้องฝึก มีใครเรียนลายเส้นวันเดียวเป็นหรอกค่ะ มีบางคนบอกภาษานาเรียนลายเส้นวันเดียวเป็น อย่ามาละเมอไม่ทางเป็นไปได้หรอก ขนาดบางคนเนี่ยเขาฝึกเป็นเป็นแชมป์ฝึก ฝึกจนเก่งเขาใช้บางทีแม่งปาเข้าไปแผ่นหนังเป็นพันๆแผ่นนั่นนะคะ ไม่ใช่ง่ายนะจะบอกให้ อะไรที่มันเลอะมันเขอะมันสกปรกอะลบเช็ดออกให้หมดเลย พอได้มาร์กเสร็จแล้ว เช็ดออกเลยค่ะ เช็ดออกเลย พอได้มาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วเช็ดออกเลย ทีนี้มันจะมีปากกาสีขาว เพื่อเราให้เราไม่เลอะ ถ้าเราจะทำงานนะคะ เราเห็นมาร์กมาอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย กดอยู่นี่ ไล่มานี่ อ่า อ่า เห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บ ถ้าเรากลัวมันจะไอเนี่ย ใช้ปากกาขาว เมื่อกี้ดำใช่ไหม เพราะถ้าถ้าซุปใช้ขาวแต่แรกนะ เราจะตั้งโครงยากมาก เพราะมันจะละ มันจะ พอเอาขาวไปตัดดำอย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะมองไม่เห็น มันจะเห็นโครงไม่ชัด ทีนี้พอเราใช้แดงปุ๊บ เอา เอาขาวตาม อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอาขาวตามอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเรากลัวแบบมันไม่ มันพลาด เอาขาว เอาขาวตามนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็ได้ นี้ก็ได้ค่ะ ล็อกนี้ก็ได้ ถ้าสมมติว่าเออตาไม่ดี เอาเอาชัวร์ๆวะ ถ้าอาจารย์อาจารย์ชอบจะไม่จะไม่วาดเลย อันนี้คือสอนเด็กใหม่นะคะ สอนช่างใหม่ เอาเอาปากกาขาว เอาเอาเอามาร์คเอามาเอาดินสอขาวที ดินสอขาวมา แล้วก็วาดนี้ไป อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือให้มันเป็นทรงแบบนี้ ให้มันเป็นอารมณ์ทรงแบบนี้ เพราะเราก็ไม่ได้เอาตามมัน อ่ะ เสร็จปั๊บ บางคนอ่ะ ใช้ปากกาแดงวาด บางคนใช้ปากกาขาวดินสอขาววาด ถ้าเราจะใช้ปากกาแดงวาดเมื่อกี้จะบอกว่าไงคะ ให้ใช้เครื่องสัก เอาเครื่องสิบยูมาสัก แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเอาใบมีดกรีด เอาเอาใช้ขาวนี่แหละ มาร์กก็ได้ ถ้าดำปุ๊บดำจะคอกับเขียนเส้น ถ้าเขียนคิ้วดำอย่างเงี้ยไปไปวาดสีดำนั้นเละ ก็ไม่รู้จะกรีดตรงไหน เพราะมันดำชนดำนึกออกไหมคะ เดี๋ยวสอนมีคนถามลูกปากกามาเยอะมาก มานั่งตรงหัวลูกค้าค่ะ เราก็จะดูว่าโครงคิ้วสูงต่ำเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่ากันเราก็ลองมามาดูกันอีกทีหนึ่งล็อกกันอีกทีหนึ่ง เอาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากัน อ่ะทีนี้ปุ๊บ เราจะมาเช็คละซ้ายขวาเท่ากันไหม ลองเช็คเช็คดู เสร็จปั๊บตรงกลางวาดอีกทีหนึ่งได้ค่ะ เส้นแรกพอมันกลางมาปั๊บเส้นแรกเราจะหาเลยว่าเราจะทำยังไง เราอย่าเราอย่าดึงขึ้นมา เราจะไปทำอย่างนี้ได้ไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าทำไมทำคิ้วคิ้วว่าเส้นแรกอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ต้องรอต้องรอ
ไม่ได้มาเพราะอะไรคะ